สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้เราจะมาดู Song Story ต้าห์อู๋ ออฟโรด อี พี ที่ สองจ้า <laughs> ตอมอรีแอค หลังจากที่เราได้ทำการดู Song Story ไปแล้วนะครับผมแล้ว feedback คือดีมาก ใครยังไม่ได้ดูกลับไปดูด้วยนะครับผมใน playlist ต้าห์อู๋ ออฟโรดนะครับผมแต่วันนี้ใครที่ดู อี พี หนึ่งแล้ว รู้สึกว่าตอมอ React ได้ดีมาก <laughs> รู้สึกว่าตอมอ React ได้ถึงใจนะครับผมวันนี้เราจะมาดู React อี พี ที่ สอง กันหรือว่า Part สอง กันสำหรับ Song Story ต้าห์อู๋ ออฟโรดนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะจ๊ะว่าเขาจะหวานหมวกกันขนาดไหน ไปดูกันเลย <laughs> ตอมอรีแอค ชุดเดิมเลย
ครั้งที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่องของซีรีส์แต่เรื่องราวชีวิตจริงๆของน้องเนี่ยโอ้โหมันก็เข้มข้นเหมือนกันกว่าจะมีวันนี้สู้กันมาก็เยอะต้องผ่านการแข่งขันเจออุปสรรคมากมายแต่เรามีความฝันไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นเรื่องของน้องจะมาในทางเดียวกันเริ่มจากออฟโรดก่อนเลยเราประกวดเต้นร้องเพลงอะไรมาตั้งแต่เด็กไหม
ครับ ไม่ครับไม่เคยเลยครับ
เอ้ยเอ็ง Last Icon เวทีแรกเลยเหรอ
เวทีแรกเลยครับ
อุ้ยเลิศ
เฮ้ย
หรอ
เวทีแรกในชีวิตที่ประกวด
แล้วแล้วปกติคือเราเป็นคนร้องเป็นคนเต้นอยู่ก่อนแล้วปะ
ไม่ครับผมแบบมาสายวิชาการเป็นเด็กเรียนแบบว่าวิชาการเลยครับ
อุ้ยจริงเหรอ
ไม่เอ็งมาเอาในรายการหมดเลยเหรอ
เมาในรายการมาเลยครับมีแค่ใจล้วนๆที่มาครับไหนๆโอกาสมันก็เข้ามาแล้วขอลองไปดู
อุ้ย
กดดันไหมพอเห็นแบบคนอื่นเขาเริ่มลุกขึ้นไปร้องขึ้นไปเต้นแล้วเขาทำแบบเต็มที่อ่ะ
คือคนอื่นเขาร้องเพลงผมเอาหูไปแนบคือแบบเหมือนเหมือนกินแผ่นเสียงออกมาเหมือนผมเหมือนเหมือนเปิด track อะแล้วแบบเข้าไปปุ๊บโอ้โหผมสิ่งที่มีคือไปไปโชว์ชุดบาสไปโชว์เล่นบาสไม่เกี่ยวอะไรกับเพลงเลย
เอ้าเบาเข้ามาทักกันหน่อยสิคะ
กันหน่อยสิเบ้า
โทษนะ
ฮะ
เพลงเก่ามากด้วย
อ่ะถ้าถ้าวาดมึงจะคิดถึงอะไรเพลงอะไรล่ะ
ไปโชว์ชูดบาสคือเป็นความสามารถของเราอยู่แล้วเราเป็นคนเล่นกีฬาอย่างนี้เหรอ
ก็ร้องเพลงแหละร้องเพลงเต้นกับคนอื่นเขาแต่เราก็แบบงูปลาปลาแบบเท่าที่จะทำได้
เรียนก็ไม่เคยเรียนไหม
ไม่เคย
มันจะได้เหรอวะคนไม่มีพื้นฐานอะไรเลยแล้วเข้าไปรายการประกวดระดับประเทศนะตอนนั้นน่ะ
คือถือว่าที่เข้าไปเนี่ยคือไปด้วยใจล้วนๆเลยอ่ะ
แล้วตอนนั้นเราเราเข้าไปปุ๊บเราเลือกเพลงอะไรหรือเราเตรียมตัวมันยังไง
มันจะมีเพลงร้องเพลงเต้นซึ่งเพลงร้องคือหมอกหรือควันเพลงเต้นอ่ะ ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่น
ฉันเล่นอ่ะเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนจิลลี่เบิร์ด
อย่าเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน คือโชคดีตรงที่ว่าเหมือนเราเจอโปรดิวเซอร์คือพี่น้อง คือเขาว่าเหมือนเป็น feel แบบรอให้เราแบบว่าอยากมีอะไรอยากโชว์ไหมบอกว่าผมเล่นบาสได้ครับเขาก็เลยแบบรอให้แบบไปหาให้ทีมงานไปหาลูกบาสมาเพื่อมา เล่นให้เขาดูเหมือนเขาน่าจะดูแบบเป็นเสน่ห์แล้วแบบเออถ้าเอาเด็กคนนี้เข้าไปในรายการก็น่าจะแบบเป็นอีกหนึ่งสีสันอะไรเงี้ยเหมือนแบบคนที่เล่นร้องไม่เป็นเต้นไม่เป็นไปด้วยอะไร
อ่าอ่าอ่าเราว่าเขาคงเห็นความความซื่อๆอ่ะแล้วก็ความใจสู้อ่ะจังหวะนั้นคือมีอะไรคืองัดออกมาโชว์ให้หมด
ใช่ใช่
พี่จะเก่งเร็วมากนะหมายถึงว่าคนไม่มีพื้นฐานแล้วไปอยู่ในนั้นสองสามเดือนแล้ว จบมาปุ๊บร้องได้เต้นได้
เรารู้ว่าเรายังไม่เก่งพอทุกวันนี้ก็ยังรู้รู้ตัวเองอยู่ก็พยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆให้แบบมันเก่งครับแบบ feel แบบทำเหมือนน้ำไม่เต็มแก้วไปเรื่อยๆ
ต้องถามพี่อู๋ว่าตอนนั้นได้แอบเห็นน้องไหม
มาเห็นครั้งแรกตอนที่เข้ามาในรายการแล้ว แต่ว่าไม่ได้คุยสนิทขนาดนั้น แต่สนิทกันจริงๆตอนที่อัดเสียงให้น้อง เป็น อี พี ศูนย์ อี พี แนะนำตัว เขาต้องร้องเพลงไงฮะ
อ่าใช่
แล้วรอบนี้ร้องเพลงแบบ on air แล้ว
ใช้เวลากันทั้งวันใช่ไหมบอกว่าวันนั้น
นานครับ จริงๆ สามสิบห้า คนเนี่ยใช้เวลาทั้งวัน ออฟโรดใช้ครึ่งวันเลย
คือมันจะมีสองรอบพี่คือผมอะอัดรอบเช้าตอนแรกยังไม่เจอเขาผมไปอัดรอบเช้าแล้วรู้สึกมันมันรู้สึกว่ามันยังไม่ดีพอเราก็เป็นคนแบบ
อุ้ย
เราอยากอัดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะดีที่สุดแล้วมามารอบบ่ายมีมีพี่เขามาทีมงานมาถามว่ามีใครอยากอัดแก้ไหม ผมก็พี่ครับผมขออัดแก้อัดแก้เลยก็แบบเรียนร้องเรียนอะไรเสร็จปุ๊บก็ขึ้นไปอัดก็นั่นแหละสุดท้ายก็ได้มาเจอพี่อู๋อีกรอบ
นี่คือเพลงอะไรอ่ะ
เอ่อ please ครับอะตอม
ทำไมตอนนั้นเราถึงเลือกเพลงนี้ร้องใน อี พี ศูนย์
โอ้ยตอนนั้นผมว่าคิดว่าผมมาร้องเพลงนี้ได้ดีที่สุดนะเวลานั้นแล้วแต่ว่าเอาจริงๆมันเป็นเพลงที่ยาก มากสำหรับคนที่ร้องไม่เป็นก็เลยเราเหมือนเราฝืนคีย์ก็ไม่ปรับไม่เป็นอะไรไม่เป็นก็พยายามร้องงูปลาปลา
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าตัวเองร้องเพี้ยนไง
ไม่รู้อะไรเลย
ยังไม่รู้ว่าเพี้ยนคืออะไร มันก็ร้องไปแบบดนตรีอันนึงตัวเองร้องอีกอันนึงไม่ได้สนใจกันอ่าใช่
อ่าไม่ได้ไม่ได้ตรงคีย์กันอะไรอย่างนี้
โชคดีที่ออฟโรดเป็นคนไม่คล่อมจังหวะ แต่ว่าคือผมมามองเห็นในในแนวทางแล้วว่าจริงๆอ่ะมีศักยภาพที่จะร้องได้ แต่แค่ว่ายังไม่รู้ว่าใช้ยังไง
ยังไม่ถูกเรียนมาไม่เคยถูกฝึกมาถูกไหม
ใช่ครับ ก็เลยบอกว่าลดคีย์ดีกว่าแล้วค่อยๆไปทีละท่อน
อยากเรียนเลยอะ
ซึ่งเขาก็เข้าใจกันด้วยนะหมายถึงว่าเข้าใจด้วยว่าออฟโรดต้องการอะไรแล้วออฟโรดเองก็พอฟังพี่อู๋ก็เชื่อเลยถูกไหม
ใช่ครับ
ทำตามเขาได้เลย
เราทำเราทำตัวเหมือนเหมือนเด็กอนุบาลพี่ feel แบบเราเราไม่เคยมาอยู่ในเส้นทางนี้อะแบบเรามาอยู่วิชาการมาตลอดเราจะทำตัวแบบใครพูดอะไรโอเคได้เลยครับพี่โอเคแบบบอกให้ทำอะไรเราทำหมด
เขาดันอยู่ข้างคนเก่งไง
นี
อุ้ย
่
ดีนะอยู่กับไดมอนด์มากๆนะจะได้
เออ
เออ
แบบว่า
พี่อู๋พี่อู๋
เออ
นี่นี่น่ะเจาะเลย
เขาใช้เวลาครึ่งวันก็
ได้
ได
ได้
้
คนเขารู้อยู่แล้วคนเขารู้อยู่แล้วณวันนี้ถ้าให้ร้องแบบเต็มๆเพลงอ่ะ คิดว่าร้องได้ไหม
คิดว่าได้พี่คิดว่าสู้ผมก็อยากให้แบบเออเห็นว่าพัฒนาการมันก็มีนะ
เออ
วันนี้แบบสดๆไม่ได้อัดเจาะเป็นท่อนๆสดๆทั้งเพลงตรงนี้เลย Please จากออฟโรดครับ
เออ
รู้ฉันรู้ยังไงก็คงไม่ต่าง
โอ้โห เดี๋ยวขอฟังแป๊บนึง
รู้ฉันรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา
ว้าว
รู้ถึงฉันขอร้องยังไงเธอคงต้องลืมเรื่องของเราเพราะว่าเขาดีกว่า เพราะเขาสำคัญกว่า รู้เธอมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดจะอยู่กับฉัน อาจเป็นเพราะเธอแค่เหงาใจในวันที่เราพบกัน
เกลียดความมีลายประสานส่วนตัว
เธอแค่มีความสุข แต่ว่าเธอไม่ได้รักกันแต่ฉัน รัก รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ
โอ้ดีมากเลย
รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม
ชอบความมีลายประสานให้น้องด้วย
ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีค่าเธอ รู้รู้ว่าเรานั้นมีบางอย่าง ฉันรู้ว่าใจหนึ่งเธอก็ยังมีฉัน รู้ทุกครั้งที่เรามองตายิ่งทำให้ใจของเธอสั่น ทุกอย่างที่ผ่านมานั้นมันคือเรื่องจริง เพราะฉัน รั
ว้าวดีมาก
ก รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรัก ฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดตามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ ยังมีแค่เธอ โอ้ รักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่รักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดตามใจเธออีกที
ฉันลุ้นมากตอนเนี้ย
เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ เพราะทั้งใจยังมีแค่เธอ
ต้าห์อู๋คือเป็นห่วงมากลุ้นมาก
ยังมี แค่ เธอ
เออได้
เฮ้ย รู้สึกไงรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกไงบ้างได้กลับมาร้องเพลงนี้ในวันที่เราก็
ผ่านประสบการณ์ผ่านการทำงานมาแล้ว
ผ่านประสบการณ์ในความตึงในช่วงนั้น
ผมรู้ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่าผมรู้สึกว่า มันมีพัฒนาการรู้สึกดีใจจากวันแรกจนถึงวันนี้แล้วแบบ มันไม่ใช่อัดเพลงอะพี่มันคือการร้องสดๆอะแล้วมันรู้สึกว่ามันก็มันดีใจอะพี่มันตื้นตันอยู่ข้างในว่าแบบเราทำได้เราทำได้แล้ววันในในณวันนี้อะพี่
เอาจริงนะเรานั่งฟังเรานั่งดูเรารู้สึกว่าเราดีใจที่ออฟโรดมั่นใจขึ้น ในการร้องแล้วก็กล้าที่จะร้อง
ในมุมหนึ่งที่เรานั่งดูอยู่อะเราแอบเห็นอีกอย่างเห็นอาจารย์
เออ
ใช่
นะจ๊ะ
เห็นอาจารย์ที่แบบว่าคอยบอกคอย คือตั้งแต่วันนั้นอะเราเราว่ามันก็คงเป็นบรรยากาศแบบนั้นแหละพี่ต้าอู๋ก็คงพยายามจะแบบว่าเอ้ยเห็นน้องแล้วก็เห็นความพยายามของน้องแล้วพยายามแบบช่วยบอกช่วยแบบเอ้ยแบบนี้แบบนี้ดีผ่านมาถึงวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
บอกมาตั้งแต่นานแล้วไม่ไม่ใช่แค่วันนี้เพิ่งทำได้จริงทำมาได้ตลอด ทุกแบบเก่งขึ้นกว่าออฟโรดเก่งขึ้นกว่าออฟโรดในเมื่อวานขึ้นทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็ภูมิใจอ่ะมันตั้งแต่วันแรกคือเพลงนี้ด้วยความที่วันแรกมันแบบมันทรงมันแบบว่าหูต้องเข็นจนมาถึงวันนี้เรารู้สึกว่าจริงๆน้องพัฒนาขึ้นเยอะมาก
ไม่รู้พี่รู้สึกถึงความ ความสบายใจเมื่อมีต้าอู่อยู่ข้างๆในการที่เอ๊ะตรงนี้มันเหมือนอะไรแล้วยังไงและต้าอู่ก็มันเหมือนคอย support ความรู้สึกกันอยู่ตลอดเวลารู้สึกอย่างนั้นว่าเวลาร้องเพลงแล้วมีต้าอู่อยู่ข้าง
เออใช่ใช่
สบายใจทุกครั้งที่มีเขา แล้วก็
เฮ้
เนื้อเพลงนี้ด้วยพี่ตอนที่เลือกมา
ย
อี พี ศูนย์คือมันมีความหมายด้วยนอกจากที่แบบตอนนั้นเราคิดว่าเราร้องเพลงนี้ดีสุดแล้วนะเวลานั้น แต่ว่าเหมือนแบบโปรดเลือกฉันเลือกฉันเถอะนะ
มันอ้อนอะเนาะ character เราเป็นคนอย่างนั้นแหละเราเป็นคนอ้อนถูกไหม
ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ตัวว่ามันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเราอะแค่แบบเลือกฉันเถอะแบบจะไม่ทำให้เธอเสียใจเลยจริงๆ แล้ววันนี้เขาเลือกเรามาแล้วแบบ
หมายถึงกูหรือว่าอะไร
ว้าย
คน
คนดู
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วเป็นแผนนี่เองเออ
แล้วมันเป็นไปตามเพลงเลยนะที่เขาบอกว่าจะไม่ทำให้เธอเสียใจมันเป็นเรื่องจริงเลยเพราะว่าสองปีที่ผ่านมาในการทำงานของออฟโรดแล้วก็วง Last One เองจริงๆก็ทุกคนทำให้แฟนคลับแบบ happy มากๆไม่เคยเสียใจเลย
เออขอบคุณครับ ขอบคุณที่ทุกคนที่เลือกมาด้วยนะครับ นี่
มากันที่ต้าอู่ ต้าอู่นี่เขาบอกว่าเรื่องราวชีวิตเราเข้มข้นมากเหมือนกันกว่าจะมาเป็นต้าอู่ในวันนี้ เป็นสายประกวดตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ตอนเด็กๆอะชอบร้องเพลงแล้วแต่ว่ามีอาม่าพูดกับเราว่า
ครับ
มันก็ร้องเพลงนะได้นะแต่ทำไมเขาต้องเลือกมึงตั้งแต่นั้นผมก็ไม่ได้ประกวดอะไรมาอีกเลยจนลาบันด้าลาบันด้านี่คือไปแบบขำๆเขาชวนไปเราไม่ได้คิดจะไปประกวดเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นเราเรารู้ตัวเลยว่าเออจริงมานั่งทบทวนกับตัวเองว่าเรามีอะไรประกวดผมก็เลยยังไม่ไม่ไม่ประกวดเลยเพราะว่า ทำยังไงก็ได้จนกว่าเราจะมีของมาเรียนมหาลัยอย่างเงี้ยครับได้เจอเพื่อนๆที่แบบทำดนตรีเพื่อนคิวอะคูสติกเพื่อนคิว folk song อะไรอย่างเงี้ยมันค่อยๆเติมไฟในในหัวใจเราพอดูรายการ
อืม
Survivor จีนแล้วมันมีคนติดต่อเราเข้ามา
ครับ
ว่าแบบมาออดิชั่นไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นไฟมันเต็มแล้วเรารู้สึกว่าเริ่มมี skill อะไรต่างๆเต็มไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอเราไปจีนด้วยความพร้อมนะครับ เราแบกความฝันไปว่ารอบนี้แหละคนต้องได้เห็นกูร้องเพลงแน่
อืมอืม
กูเนี่ยไม่เคยเต้นเลยในชีวิตแต่กูมั่นใจว่าถ้ากูเต้นเนี่ยคนต้องเห็นกูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พอไปไป train ปุ๊บสักพักหนึ่งมันมีเรื่องของโคโรนาไวรัสขึ้นมาเราเลยต้องกลับมาแล้วเข้าไม่ได้เพราะว่ามันมันเรื่องวีซ่าเนาะเขาปิดประเทศมันก็เลยเป็นครั้งแรกที่รู้สึก fail มากๆวันที่กลับมามันก็คือความล้มเหลวอะผมก็ไม่ได้ยอมแพ้นะก็กลับมาทำงานต่อจนมันก็มีโอกาสเข้ามาอีกไปที่เซี่ยงไฮ้รอบนี้เราก็เหมือนกันแล้วเราหูเราเหมือนมีดที่แบบมันมันมันคมแล้วอะ
มันถูกรับมาแบบพร้อมแล้วอ่ะอืม
เราก็รับไปอีกรอบนึงอะเรามีรอบนี้เรามี train ที่ไทยด้วยทั้งภาษาทั้ง skill อะไรมันพร้อมมากขึ้นรอบนี้แหละคนต้องเห็นแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ด้วยกฎหมายคืออ่ามันมันแบนรายการ Survivor เนาะที่จีนแล้วก็ห้ามรวมคนเกินห้าสิบคนมันก็เลยจะต้องกลับมาที่ไทยอีกแล้วแล้วรอบนี้เราเสียไปหลายอย่างมากตอนนั้นก็คือแบบเออทุ่มอะรถมอเตอร์ไซค์ที่ซื้อมาก็ขาย
คือถือว่าเป็นเดิมพัน
ใช่ครับ
ชีวิตเลยก็ว่าได้ถูกไหม
คอมมีก็ขาย
เพราะเรารู้สึกแล้วว่ารอบนี้มันไปเนี่ยมันต้องเป็นเวลาของเราแน่นอนเรายอมแลกทุกอย่างถูกไหม
ใช่คนมันจะต้องได้เห็น สุดท้ายก็คือกลับมามือเปล่ามากๆแล้วเสียไปเยอะมากเงินอะมันไม่ได้หาง่ายสำหรับเราเลยตอนนั้นอะคุยกับป๊ามาว่าขอโทษแบบแบบ อีกแล้วเพราะเขาก็เหมือนเขาก็รอนั่งดูเราอยู่เขาก็มีความสุขทุกครั้งที่บอกเราได้ไปจีนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาแล้วเขาบอกบอกไงกับเรา
ป้าบอกว่ากลับมากินข้าวที่บ้านแล้วกัน
โอ้ย
อืมมันก็เลยแบบ
คำพูดง่ายๆแต่ทัดใจเนาะ
จังหวะนั้นรู้สึกว่า พอแล้วไหมวะหรือว่าโชคชะตามันไม่เข้าข้างเราบอกว่าเหมือนถ้าเป็นพี่เจอกับความรู้สึกตรงนั้นจะบอกว่าแม่งเขาคงไม่อยากให้กูเป็นแล้วละมั้งกูไปสองรอบกูลงทุนทุบหม้อข้าวหม้อแกงไปมันซ้ำซากกับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องมันเหมือนเป็นเรื่องของดวงอะรู้สึกแบบถอดไหมอยากถอยไหม
ผมขอโทษเขาเลยอย่างแรกแบบว่าขอโทษที่แบบทำให้เสียเวลาไปอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ละปีที่เราสเปนไปเขาก็แก่ขึ้นเพราะจริงๆเรารีบๆอยากประสบความสำเร็จเพื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือป๊ากลับมาให้เขาสบายเขาก็ยังทำงานอยู่สุดท้ายก็มีรายการ Last Icon ขึ้นมาซึ่งรอบนี้แหละเราก็บอกกับตัวเองเลยว่ารอบนี้แหละต้องชนะให้ได้ต่อให้มันจะไม่เหลืออะไรอย่างน้อยอ่ะให้คนได้เห็นเราก่อน แล้วถ้าเราแพ้เพราะความสามารถของเราเราจะยอม
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเส้นทางนี้มันยังไม่ถูกพิสูจน์ด้วยอะไรเลยมันถูกตัดตอนก่อนด้วยโชคชะตาด้วยอะไรหลายๆอย่างเวลาที่มันไม่ใช่
แพ้ด้วยความสามารถจากการถูกตัดสินเราถึงค่อยถอย
ค่อยยอม
คือคนที่แบบไม่ไม่ยอมแพ้ต่อดวงชะตาเอาง่ายๆดีกว่า
โอ
ใช่พี่
้
อย่างในรายการ Last Icon อะความฝันเดียวของผมเลยคือขอให้คนแค่ได้เห็น stage แรกของผมอะ หลังจากนั้นคืออะไรผมไม่สนใจแล้ว ขอให้ได้เห็นก่อนสิ่งที่ซ้อมร้องมาทั้งชีวิตตั้งแต่วันที่อาม่าแบบให้โจทย์มาว่าแล้วคนจะเลือกอะไรตอนนั้นก็คือแบบไม่ได้คาดหวังอะไรทั้งนั้นขอแค่ได้โชว์ แล้วพอได้โชว์มันก็แบบพอเราชนะเราได้ คะแนนอันดับหนึ่งมันก็เป็นไฟเติมเรามาเรื่อยๆผมแบบผ่านมาได้ตรงนี้เพราะผมเชื่อเชื่อในตัวเอง
ความเชื่อของอู๋ว่ามันมันจะเป็นตัวอย่างให้กับคนที่มานั่งฟังอยู่ว่าการจะเป็นไอดอลอ่ะ เราไม่ได้มาง่ายๆบางคนได้มาง่ายมี แต่บางคนได้มายากก็มีอย่างอู๋เป็นต้นขอบคุณที่แบบว่ามาเล่าอะไรแบบนี้แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนเราไม่ต้องมีความเชื่อเพราะฉะนั้นวันนี้นอกจากเรื่องราวที่เราเอามาเป็นกำลังใจให้กับแฟนๆที่ดูต้าอู๋อยู่มีเพลงหนึ่ง ที่มันเข้ากับเรื่องราวของต้าอู๋มากๆวันนี้ ความเชื่อครับจากต้าอู๋ครับ
ว้าว
โอ้ แม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตาย
ว้าว
มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับได้ไหมถ้าเดินต่อไปยากเย็นขนาดนั้น
โอ้ขนลุก โอ้โหนักใส่อารมณ์มาเต็มเลยฉันจะร้องไห้
ฝัน ไกลตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด
และเสียงสูงมาก
และฉันเองที่หลงทางชีวิตมันต้องเดิ นตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดินเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง
โอ้โหแดงหมดแล้วเสียงสูง
เดินต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มันหลุดมือที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือความเชื่อเท่านั้
ถึงในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็
น
โอ้โหโดมเสียงเพราะมาก
ยังต้องฝันต้องก้าวไป
ตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้ไม่ว่ามันจะถูกหรือผิดจะขอทำสุดหัวใจ
อู้นางร้องเพลงกินใจมากเลยอ่ะ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่า
ไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่เธอยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันฉันเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป
โอ้โห
ฉันท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
ว้าว
ชีวิตมันต้องเดินตามห้าความฝั
โอ ชอบมันลิบเมื่อกี้มากเลย
นหกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่เธอยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดเธอมันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป ฉันท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
แม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกล
ว้าว
แม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
ว้าว ดีมาก คนลุก
เพลงนี้มันถูกร้องมาไม่รู้กี่พันกี่หมื่นรอบแล้วเคยฟังหลากหลายเวอร์ชั่นมาด้วยกันแต่ว่าพอเรื่องราวของต้าอู่มันอยู่ข้างหน้าเพลงเนี้ยทุกอย่างที่มันถูกร้องในเพลงอ่ะมันมีความหมายหมด่เลยแล้วเราก็เห็นเส้นทางชีวิตของต้าอู่จริงๆว่าฝ่าฟันมากว่าจะเป็นต้าอู่ในวันนี้มันมันต้องเจออะไรมาบ้าง
ใช ใช่
ผมอะ
โหเพลงนี้มันทัดใจมากเลยอะ
ผมไม่รู้จะบอกยังไงอะ ผมเชื่อว่าคนที่มีความฝันน่ะ ทุกคนแม่งมีความฝันหมดเลยหรือบางคนจะไม่มีความฝันมันก็ไม่ผิด แต่ว่าถ้าได้ลองทำตามความฝันแล้วถึงแม้มันจะล้มเหลวอะ แต่เชื่อเหอะว่าถ้าเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นมันมีความสุขมาก วันนี้ วันนี้มันเป็นอีกหนึ่งครั้งที่แบบผมได้มาร้องเพลงความเชื่ออีกแบบหนึ่งอะที่ผมได้ร้องกับพี่โดมพี่ตั้มเนี่ยผมก็เชื่อว่าพี่สองคนมีความฝันแล้วก็เคยทำตามความฝัน แล้ววันนี้ผม มานั่งร้องตรงนี้แล้วอะ มันคือผม ต้าอู่อีกวันหนึ่งแล้วที่ไม่ใช่ต้าอู่คนเก่า อู่ได้ร้องเพลงความเชื่อคนที่มีความฝันที่ก็ทำตามความฝันมาสำเร็จเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย มันเลย แค่อยากจะบอกว่าจริงๆผมมีความสุข
เอาจริง วันนี้ ตัวพี่เองก็มีความสุขมากๆสำหรับในสายตาพี่น้องทั้งสองคนคือคนเก่ง ใน อี พี เนี้ยที่ออนไปอ่ะ สิ่งที่ทุกคนจะได้รับไปพร้อมๆกันมันคือพลังของความสู้ออฟโรด เข้ามาไม่รู้ว่าตัวเองเป็นยังไงแต่ออฟโรดก็เข้ามาสู้ภายในสามเดือนนั้นและในสองปีออฟโรดก็ยังต่อสู้มาเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ตาอู๋บอกว่าฉันขอไปสู้กับตัวเองก่อนและเพื่อที่จะเก่งให้มากที่สุดแล้วค่อยเอามาให้ทุกคนได้เห็นทุกคนมีวิธีการสู้เพราะฉะนั้นเทปนี้มันเป็นเทปกำลังใจมากๆแล้วไม่ใช่แค่น้องรู้สึกดีใจที่ไม่ได้ร้องกับพี่สองคนนะสำหรับพี่ต้าอู่ร้องเพลงเพราะมากเก่งมากๆยังคุยกับโดมบอกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้แม่งไปอยู่ไหนมาวะ วันนี้พี่ได้คำตอบแล้วว่าอ๋อไม่ได้ไปอยู่ไหนหรอกมันไปทำตัวเองให้โคตรเก่งและออกมาที่ปึ้งเดียวให้ทุกคนรัก และก็ประทับใจในผลงานเพราะฉะนั้นวันนี้
อุ๊ย คำพูดเดียวกับพี่ตั้มเนี่ยมันทำให้ตม เห็น คือก่อนหน้านี้ตมเห็นโพสต์หนึ่งของพี่ที่รู้จักที่อยู่ใน Facebook แล้วคือพี่เขาเป็นคนที่ร้องเพลงกลางคืนเป็นพี่ที่รู้จักเลยแล้วเขาบอกว่า เด็กที่ชื่อต้าอู่อะ ไปอยู่ไหนมาวะ ทำไมร้องเพลงเพราะขนาดเนี้ยจนเขาบอกว่าเขา พร้อมที่เป็นแฟนคลับเลยเรารู้สึกแบบว่าโอ้ my god จริงต้าอู่เสียงโคตรเพราะต้าอู่ทำทุกอย่างดีมากๆเรารู้สึกว่าเด็กคนนี้มันเก่งจริง
เชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะได้มุมมองอะไรดีๆกลับไปแล้วก็เอาไปใช้กันในชีวิตเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
นี่แหละ เป็นสองคนรุ่นใหม่ที่เอาจริงๆคือทุกคนเรียกเขาว่าเป็นไอดอลเนาะไอดอลมันอาจจะแปลความหมายได้หลากหลายมาก อาจจะเป็นไอดอลก็คือเออขึ้นไปร้องขึ้นไปเต้นขึ้นไปโชว์บนเวที แต่สำหรับผมสองคนนี้ไม่ได้มีดีแค่นั้น เขามีดีในมุมของการเป็นกำลังใจ และเป็นตัวอย่างที่ดีของเด็กๆทุกคนให้ทำตามความฝันตัวเองด้วย นี่คือ คำนิยามที่สมบูรณ์แบบมากของการเป็นไอดอลของสองคนนี้ ยินดีด้วยมากๆกับสองคนนี้ คุณสมควรได้รับความรักจากทุกคนแบบนี้ไปตลอดเลยครับ
ครับต้าห์อู๋ออฟโรดฮะ อ่ะ ผมว่าวันนี้เต็มอิ่มมากๆเนาะคนดูได้ได้อะไรไปเยอะ
อุ้ยส่งเพลงแต่แบบกินใจมากเลยอ่ะ
ฝากผลงานของเราดีกว่าเพราะเชื่อว่าวันนี้คนดู อี พี นี้แล้วน่าจะแบบรู้สึกอยากตามผลงานอยากให้กำลังใจทั้งสองคนต่อไป
โดนตก
ครับผมก็ฝากซีรีส์ผลงานคู่กับพวกเราด้วยนะครับผมกับซีรีส์ที่มีชื่อว่ารักไม่รู้ภาษาครับผมก็
รักไม่รู้ภาษาครับ
ไม่รู้นะวันนี้จบหรือยัง
ไม่เป็นไรไปดูย้อนหลังได้นี่ใช่ไหม
เออไปดูย้อนหลังแต่ว่าใครที่แวะเวียนเข้ามาก็อยากให้มาดูกันย้อนหลังนะผมซีรีส์รักไม่รู้ภาษาก็เป็นผลงานชิ้นแรกที่เล่นด้วยกันจริงๆแล้วก็เป็นซีรีส์ romantic comedy ที่ดูง่ายแล้วก็มีรอยยิ้มไปฝากทุกคนก็สามารถดูย้อนหลังได้ทาง วัน บี ครับผมแล้วก็ ทู ไอ ดี ด้วยนะครับ
ครับ แล้วก็ไอชีอีนะครับก็กำลังอัพตามมาด้วย สามารถดูได้ทางไอชีอีด้วย
อืม
แล้วก็อีกอย่างนะพวกเราก็มีผลงานเพลงโซโล่เดี่ยวเป็นของตัวเองด้วย ของผมเพลงเป็นไรไหมแล้วก็ของน้องก็ชื่อเพลงว่า
ครับ อืม ง่ายๆครับผม complete ครับผมก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราต้าห์อู๋ออฟโรดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ
ใช่
เชื่อว่าวันนี้คุณกลับไปฟังเพลงหรือดูผลงานของ
ดีจังเลย
ต้าห์อู๋ออฟโรดอ่ะคุณจะรู้สึกภาคภูมิใจมากๆเพราะคุณรู้ว่ากว่าเขาจะมีผลงานในวันนี้มันผ่านอะไรมาบ้างนะขอทุกคนมีความสุขกับผลงานของน้องครับวันนี้ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
อี พี ต่อไปนะครับเราจะมาดูกันว่าเราจะได้ฟังเรื่องราวอะไร และจะได้ฟังเพลงอะไรกันจากใครนะครับ ติดตามได้ใน Song Story ครับ แล้วเจอกันคร
บ๊ายบั
บ
ดีมาก
าย
รู้สึกดีใจมากๆเลยที่เราวันนี้เราได้เอาเพลงที่เมื่อก่อนตอนเริ่มต้นเนี่ยเรายังเราเราเรามันเป็นเพลงจุดเริ่มต้นของของออฟโรดมากกว่าแล้วก็วันนี้เราได้มาร้องในอีกครั้งหนึ่งในเวอร์ชั่นที่ผ่านไปสองปีแล้วก็มาร้องให้ทุกคนได้ฟังอีกรอบหนึ่งก็รู้สึก fulfill มากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาร้องเพลงกับทั้งพี่โดมพี่ตั้มแล้วก็พี่ต้าอู่ด้วยครับ
ผมก็รู้สึกว่ารู้สึกเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันผมเชื่อว่าอย่างที่พี่ตั้มพี่โดมบอกไปว่ามันคงเป็นอีกเทปหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้กับคนที่ตามความฝันเนาะก็คงได้เห็นมุมมองชีวิตแล้วว่ากว่าจะเป็นต้าอูหรือว่ากว่าจะเป็นออฟโรดในทุกวันนี้เนี่ยมันก็ต้องผ่านฝ่าฟันอะไรมาเหมือนกันก็อยากเป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่าขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับคนที่ดูในเทปนี้แล้วกันไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามขอให้มันเป็นอีกหนึ่งกำลังใจในการเอาไป
อืม ครับ
adapt กับชีวิตได้ให้บทเพลงที่เราร้องไปในรายการนี้
อืม
สามารถกลับมาเปิดวนซ้ำๆได้เลยนะครับก็เราเป็นกำลังใจผ่านเสียงเพลงและรายการ
อืม
Song Story ให้ทุกคนเลยครับก็ฝากถึงแขกรับเชิญคนต่อไปนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ
ก็มาดูติดตามเรื่องราวของเขาว่าเรื่องราวของเขาเนี่ยจะเป็นแบบไหนว่าจะมีแบบความแบบเป็นแบบเหมือนต้าห์อู๋ออฟโรดไหมหรือว่าชีวิตของเขาจะเป็นยังไงก็ฝากติดตาม
ใช่ ใช่ ก็ฝากคนต่อไปด้วยขอให้มีความเจริญเจริญทั้งหลาย ขอให้รวยๆร่ำรวยเขาให้เราฝากเราก็
อะไรเนี่ย
เออเราฝากเออฝากไว้ก่อนโอเค
ฝากไปก่อนเออ ฝากฝากไว้ก่อนนะ
เออ
เดี๋ยวมาเอาที่สำคัญนะครับต้องฝากกด
ใช่ปะ
subscribe ช่องมาดานดอทฟัน
มาดันดอดฟันด้วยนะครับเย้
ตอมอรีแอคก็จบไปแล้วนะครับผม fulfill มาก รู้สึกดีใจที่ได้ตัดสินใจมาดูวันนี้นะผมบอกเลยว่านับถือความเป็นต้าอู่มากขึ้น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 ทุกวันจริงๆสำหรับ skill การร้องเพลงต้าอู่แอบเป็นแรงผลักดันหนึ่งที่ทำให้ตอมออยากเรียนร้องเพลงนะเดี๋ยวไว้มีเงินไปเรียนแน่นอนนะผมส่วนออฟโรดก็คือ เด็กที่เต้นไม่เป็นร้องไม่เป็นในวันนั้นนี่ได้มา ร้องเพลงสดๆให้เราได้ฟังเนี่ยเรารู้สึกว่าน้องๆพัฒนาขึ้นเยอะน้องพัฒนาขึ้นเยอะมากแล้วก็เรื่องการ charisma การเล่นหูเล่นตาอย่างเงี้ยน้องเก่งอยู่แล้วและได้ฟังเพลงเพราะๆอีก มันดีมากนะครับผมวันนี้ก็สนุกมากๆเลยคือเสียน้ำตาไปหลายหยดเหมือนกันนะครับผมแต่บอกเลยว่าเพลงความเชื่อใน อี พี นี้คือ เอ็ม วี พี จริงๆเนาะทุกคนมีใครยังเปิดฟังจนถึงทุกวันนี้ยังไงลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะจ๊ะสุดท้ายนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตอมอด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะวันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอันยอง